ไอ้มิวสบายดีค่ะผู้ชมแน่
ผู้สาวมิวสบายดี เอฟ ซีแน่เด้อมื้อนี้เพิ่นมาช่วยเวียกช่วยงานเนาะก็เป็นมื้อแรกที่กลับมาหลังจากที่บ่ได้กลับมา
เกือบเดือน
หนึ่งเกือบเดือนเนาะมื้อนี้เดี๋ยวสิเลี้ยงอาหารเนาะมาแป้งไปจัดอาหารมา
นี่ท่านผู้ชมมื้อนี้เอ้ยเฮาก็ใส่มาเนาะมาซื้อพันธุ์ปลานางอยากกินพันธุ์ปลาเนาะมื้อนี้เนาะสิเลือกตัวใหญ่ๆเพิ่นใหญ่พอบ่นี่เนาะสุดหนึ่งเนาะประมาณงบเพิ่นให้ก็แสนปลายเนาะ
เลี้ยง สมิว ยังบ่ทันได้เสื่อนเพิ่นก็ไปรักษาโตวมาเนาะคือมาหานี่หลายคนก็สิคอมเมนต์เฮาเนาะในคลิปก่อนว่าเออเพิ่นไปรักษาโตวมาเป็นหยังต้องฝากเอามาใส่เวียกจังซั่นจังซี้แต่ว่าบ่แม่นเพิ่นมาในหน้าที่เพิ่นหลักๆก็คือแบบยืนขายของซื่อๆแบบลมผู้ลมคนเนาะ
แม่นเวียกนัก
เป็นการเปิดร้านย่อหยังก็เฮาบ่ได้ให้เพิ่นเฮ็ดจักหน่อยหลายคนสิมาถามมาว่าเอาคือใส่แรงงานน้องแนวนั้นน้องป่วยฮะก็ลุกขึ้นแต่ไข้แต่หยังหั้นนะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ก็อยู่ฮ้านอยู่โฮงคือเก่าพี่น้องเนาะสองก็อยู่กับสแปงและมื้อนี้เป็นมื้อแรกที่โอ้ยจะเข้านำบ่เอามามามาเข้ากล้องนำกันอ่าเด็กหน่อยเนาะฮ้านนี้เป็นทุกอย่างแหละฮ้านนี้เป็นทุกอย่างแหละ
เออ
stream เกมกับ stream โอ้เกมเกมเบิ่งสิเข้ามาเบิ่ง Free Fire เนาะโอ้นางมินนี่เนาะแล้วก็เป็นมื้อแรกที่นางมิวใช่แหละสมิว
มิวเอ้ย
เพิ่นมาทำงานเพิ่นมาทำงาน เพิ่นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เลยได้ทำการสิต้อนรับเพื่อนพี่น้องเอ้ยนี่นางมิว
เอ็มมิว
เอ็มมิว
เอ็มมิวสบายดีค่ะผู้ชมแน่
ผู้สาวมิวสบายดี เอฟ ซีแน่เด้อมื้อนี้เพิ่นมาช่วยเวียกช่วยงานเนาะก็เป็นมื้อแรกที่กลับมาหลังจากที่บ่ได้กลับมา
เกือบเดือน
หนึ่งเกือบเดือนเนาะเออ
เกือบเดือนมีคำว่าเกือบเดือนนำ
สี่ห้ามื้อเกือบเดือนอุ้ย
อ่ะเดือนจ้าคิดแล้วเลย
มื้อนี้เดี๋ยวสิเลี้ยงอาหารเนาะมาแป้งไปจัดอาหารมา
อุ้ย
เลี้ยงสมิว
นี่ท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เฮาก็ใส่มาเนาะมาซื้อพันธุ์ปลานางอยากกินพันธุ์ปลาเนาะมื้อนี้เนาะน้องก็ขี่มาจากตลาดถูกออกมานอกพี่เนาะมาหาพันธุ์ปลาพันพันธุ์ปลาแบบค้าประจำเนาะเขามาว่าไกลๆเด้อเนาะสิเลือกตัวใหญ่ๆเพิ่นโซโล่พันพันโซโล่ใส่ปลาเว้ย <laughs> มันจะได้ปลาค้าประจำโอ้โหตัวใหญ่แฮง
ตัวใหญ่แห้งเฮ้ยตัวละแสน
เฮาสิเลือกตัวใหญ่สุด เลือกตัวใหญ่สุดในนี้เนาะเอ้ยถ้าอยากกินพันธุ์ปลาเออเอาตัวนี้วู้ใหญ่สำนักว่ะใหญ่พ่อวะวู้ใหญ่แห้งนี่นี่อือใหญ่แห้งนี่นี่นี่ใหญ่เติบอุ่นก็จังหน่อยเนาะนอกจากจะมีพันธุ์ปลาแล้วก็มีปิ่งหมูเฮ้ยนี่เด้ออุ้ยเป็นตาแสบเนาะเห็นแล้วน้ำลายไหลซอเลยสุดเอาสุดหนึ่งเด้อแม่เด้อนำมาซื้อพันธุ์ปลาให้เพิ่นตัวหนึ่งผู้เดียวคือสิอิ่มเลยเนาะเพิ่นเนาะจมยาก อืมใส่น้องมาซื้อ แดดกระแดด น้องกะเออจัดให้แล้วแหละ
บ่บ่บ่เงิดเงินละเฮ้ย
ให้พี่สิเอา ให้พี่สิเอา ตัวหนึ่งเนาะแม่จัดให้เด้อสุดหนึ่ง
โดยโดยยังไง
เบิ่งเงินก่อนบ่มีนี่แมันกลับไปฟาดรถแลนเลยเดี๋ยวนี้สอนรถแลนเลย <laughs> ตัวใหญ่ๆตัวเด้อเออ มีใบแสนก็บ่บอกเนาะอ่ามาท่านผู้ชมจะนำเพิ่นสิจัดให้เนาะเป็นสูตรเพิ่นก็มีเครื่องครบเปิดมาเบิ่งเครื่อง เครื่องพักกับไข่จุๆนี่แจวถุงหนึงเพิ่นให้อืมคุ้มค่าถุงไงแถมกระปุ้นพร้อม
เอากระปุ่นพ่อ
เออ นี่แหละของเสียบบ้านเฮาอีหลีแหละ
นี่เอามามาใส่ผักให้
นี่เบิ่งผักนี่เราสิเอาให้อ่ะจัดเป็นสูตรให้ได้ไหมผักเพิ่นก็สะอาดดีแม่ค่ะกำลังจัดผักให้เนาะตอนนี้ ไม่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 เอือเขาใจหอนแล้วอยากแล้ว
ว่ามันคงโคเกงเอา
อาจจะจะลงมันเออกินตายไปพอสับอีกสิแล้วแล้วอดใจไว้เด้อเอ้ยเด้อใบเดียว
นี่ลูก
สี่สิบห้าสิบตะกี้ป่า
เดี๋ยวนี้ปลามันแพงแล้วปลาโลหกสิบ
แมนขึ้นเบิดเลยนะแต่ว่ามีฮอละพันเดี๋ยวนี้สิคุณมีฮอหาเลย
หาแล้วลูกสิขึ้นได้ใส่ขึ้นแล้วลูก
เออหาแล้วบอก
ตายแล้ว
โอ้นี่เนาะสุดหนึ่งเนาะประมาณงบเพิ่นให้ก็แสนปลายเนาะงบเพียงเอาให้เพิ่นแสนปลายสุดหนึ่งก็พอได้กินหั่นแหละอ่าตอนนี้ก็ไปหาเอื้อยเขาก่อนเด้อท่านผู้ชมไปก่อน
นี่สาวๆเราก็อึกกระทึกคือโคมกันอยู่เนาะจักแม่นอีหยัง
เฮ้ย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 โหติ๊บเขาเลย
ไว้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 คนหิวข้าวหิวข้าวพึ่ออกก่อนข้าวหนึงให้สามีพึ่อก่อนบาดหนึงบ่ฟ้าวเพิ่นนี
มีผักส่ลัดสดๆเนาะ
ปิ้งปลาเฮานี่คือปิ้งปลาโตเท่าใดก่อ
หนึ่งพันบาท
ตัวหนึ่งก็หาร้อยเอ้ย เอ้ยแสนหนึ่งเงินบาทก็เฮ้ยหาเอ้ยร้อยหนึ่งแม่นบ่
แสนหนึ่งก็ร้อยป้ายเกือบสองร้อยเอออันนี้ผักสลัดไปซื้อมาเติมเด้อพี่น้องเด้อ
สองร้อยสองร้อย
เยี่ยม
โอ้เต็มล้างเกลี้ยงบ่แหละ
เกลี้ยงล้างเทื่อละใบเล่นเด็ดออกเทื่อละใบเห็นบ่นี่
ล้างเทื่อละใบยังเป็นหยอดอยู่เทื่อละใบ
ย้อนเขากับบิเอาจังซี่เด้เด้มันงามๆเห็นบ่นี่
โอ้ยเนาะ พึ่ออกทงนั้น
งามดิ งามคือคนล้าง
แล้วก็กินข้าวมามามา
เออเป็น
เอาอันนี้ออกบัดนี้มาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ออกแต่นี่ก่อนเด้อ
ว่าบักนี้มันเขามาเด้อ ว่าบักนี้มันเขา
บ่มีบ่เออไป
มึงปลาปูตัวใหญ่เติบปู
อู้จะมันงามเด้เนาะอ่ะ
นะคือคนอ่าคนไทยเลย
นั่นคือคนไทยเลยป้า
<laughs> หาคือคนไทยแล้ว
มามา
พอเลือกตัวใหญ่สุดให้เจ้าได้เนี่ยขอหาเจ้าได้
เออเอาออก ป้าด้วยรักและห่วงใย
ใช่ตัวใหญ่สุดเลยนะเจ้าของหันจะเนียมน้าน้ำกรด
อืมเอา มา แงะออกไป นี่ออกไปเอา
แล้วสิว่าเลยอุ้ยกูเสืองตัวนี้ดีเลยนะสิว่า
เออ
กูเสืองตัวนี้ดีเลยนะแล้วสิว่า
ต้อนรับสมิวเนาะมื้อนี้ด้วย
เออ
ปิ่งป้าพี่น้องพันป้า พันข้าวปุ้นเนาะเฮานั่งอยู่หันกะสิลอกแรกลอกแรกหน่อยนึงเพราะว่าย่านแขกเขาเบื้องนั้นแขกเขาเบื้องนี้เฮาต้องได้
กินนำทำงานนำ
เออเป็นการ
เดี๋ยวหนาลัง
แบบ วุ่นๆไวๆหน่อยนึงนี่ คือพันป้าเนาะพันข้าวปุ้นเนาะเขาเอิ้นพันข้าวปุ้นพันป้าเอ้า
พันป่า เออ
อีกเปิดไปเลยเอาให้สู เปิดเลยเปิดเลย
เปิดปะ
เปิดจ้า
เปิดจะได้ปะ
เปิดก่อน
มามา
เปิดจะได้ปะเอาเปิดก่อน
อยากบอก
ให้คนซื้อไปเปิด
บ่เปิดบ่เป็นก็เปิดก่อนนะเอาอู้
โอ้สแปงซื้อปลาตายเลยแท้ อันนี้บ่คันปลาตายเนื้อมันบ่สดความหมายหาน่ะ
อุ้ย
อืมมันอันเนี้ย
น้ำตกน้ำตก
อืมน้ำไหลอะ
น้ำตกน้ำตก
มันก็ยากละจะดูน้ำมัน
น้ำตกน้ำตก
น้ำตก
น้ำตกแบบบอก
อ่ะมา มากินข้าวกับพันปลาพี่น้องเอ้ย
เป็นหุ่นๆเลยเนาะ
กินข้าวกับปุ่น กินเลย
นั่งนั่ง
เนื้อผักสลัดน้ำแป้ง
นั่งไม่อยากเขากอก
อ่ะ
ไหน
ช่วงนี้ผักสลัดถึงเนาะมาเท่าไรจะไปซื้อ
มาหนึ่งสามพัน
อืมถึงแถม ผักหลายเนาะ
พัน
จังได๋ล่ะมิวบ่ปากบ่ติ่งอยู่
สบายดีท่านผู้ชมยังไม่ทันได้ซื้อ
สบายดีท่านผู้ชมแล้วบ่ล่ะ ยังบ่ทันได้ซื่นเพิ่นก็ ไปรักษาโตวมาเนาะคือมาหานี่หลายคนก็สิคอมเมนต์เฮาเนาะในในคลิปก่อนว่าเออเพิ่นไปรักษาโตวมาเป็นหยังต้องฝากเอามาใส่เวียกจังซั่นจังซี้แต่ว่าบ่แม่น เพิ่นมาในหน้าที่เพิ่นหลักๆก็คือแบบยืนขายของซื่อๆแบบล้มผู้ล้มคนเนาะ
แมนเวียกนักค่ะ
เป็นการเปิดร้านย่อหยังก็เฮาบ่ได้ให้เพิ่นเฮ็ดจักหน่อยหลายคนสิมาด่ามาว่า เอาคือใส่แรงงานน้องแนวนั้นน้องป่วยเฮาก็ลุกขึ้นแต่ไข้แต่หยังหั้นนะมาใส่
เออ งานแมนผู้นี้เออ
เอ้ยก็เฮ็ดคือกันสิว่า
เออเฮ็ดน้ำกันและน้ำเอื้อยน้ำหนองซอยกันนี่แหละให้เพิ่นยืนเบิ่งคนให้และยามเฮามัวแต่ขายทางหน้าเด้ทางหลังอะเด้
อืม แบบว่า เออ มันบ่ทันกันช่วงนี้มันคนหลายนะพี่น้องก็เลยว่า
บัดเขาลักทางหลังอะเออ
เออได้โทรหาเพิ่นมื้อก่อนหั้นซะเพ็งเพิ่นเพิ่นออก เพิ่นเพิ่นแบบว่าเพิ่นขอว่าเออเอื้อยขอข้อยขอออกเด้อหยังหั้นนะแล้วบัดนี้เราก็ว่าเออคันซะเพ็งออกแล้วเราขายเครื่องจั่งใดแล้วแป้งเราสิทันบ่ก็เลยโทรหาซะมิวว่าเป็นจั่งใดไคแหน่แล้วบ่มิว
แม่น อืม
เพิ่นก็ว่าเออไคแหน่ละเอื้อยเออคันซั้นเอื้อยสิให้เจ้ามาเฮ็ดเวียกซอยเด้อมาหาเบิ่งร้านเบิ่งโรงซอยกันหั้นนะเดี๋ยวว่ามาขายซอยช่วงนี้เบิ่งบ่ทันเพิ่นก็ว่าโอเคเอื้อยเราก็ไปหาเพิ่นเมื่อวานนี้ลิ้วๆไป
อืม ไปหับเมื่อวานนี่อืม
อืมคักเด้เนาะ
ได้กินมักแตงฟรีนำ <laughs>
อ้าสดๆจากสวนอีกจากกกอีก
แม่น
อืม
มาหาผสมปลากับตัวใหญ่เติบ
เนี่ยง่ายกว่านาทีเลยแม่
แซ่บบ่
อืมใหญ่กว่าดาวจะนำ
แต่หัวแต่หัวคือเสียหมดจะเอามัน
หืม
อ๋อป้านี่เอ้ยไปงุมเอาอยู่บกล่ะ
อยู่บก
อืมอยู่บก ขนาดซื้อมันยังออกมาได้เนาะ ขนาดซื้อมันยังออกมาได้เนาะ
อ้าวก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่แม่นว่าเป็นการใส่แรงงานหรือว่าอันนั้นทรมานคนใดอย่าเข้าใจผิดมาด่าเจ้าของบ่ได้เด้อเด้อ
อืม
สตอรี่ซื่อๆจ้าอื้อหือนี่ลูกหลานไผมาเอาเด้อ
ความคิดเด้อ
บ่เอา เลยแป้ง ความคิดดื้อให้เท่าไหร่
พัน
ให้
โอ้แป๊บเดียวเนาะเครื่องกินทั้ง
อม
อ่าเบิดแหละ
ลูกขาย <laughs> เหลือแต่กะ
อม
เลือดแต่กลางให้ท่านผู้ชมเบิ่งต่างหนา
<laughs>
ตั้งนานแล้วคนกินบ่เห็น
อืมคนกินบ่เห็นแหละไผเป็นคนกินนี่บัดนี้สรุปว่าโอ้แม่นบ่เจ้าว่าเป็นคนกิน
อม อม ท้องกิน
<laughs>
เจ้าของกินวันนี้เขาได้เพิ่นอยากกินพันปลา
ป้าอยู่ในท้องหมดแล้ว
ต้องพิสูจน์อยู่ในท้องไผ
แล้วมีมาพาท้อง
คุณนะ
อยู่ในท้องนี่หลายจุด
คุณนะ
หลายจุด หลายชุดแต่พักหั้นแหละเนาะก็สิประมาณนั้นเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าเป็นการใส่งานแบบว่าเกินเหตุเกินผลเนาะ
อีก
ก็เฮาแค่เป็นงานขายงานร่วมกับคนงานเว้ากับคนเนาะพี่น้องเนาะซึ่งสมิวก็สามารถเฮ็ดได้เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดและเดี๋ยวเป็นจั่งใดต้องติดตามเนาะแสนเก้าสิบ
ติดตามตอนต่อไป ไปกัน
เนี่ยค่ะทั้งขายทั้งอันนั้นเนาะทั้งกินทั้งขายไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเด้อ
ไปกันต่อ ไปกันต่อ
ขอตัวก่อนเด้อบ๊ายบาย ไปกินต่อ